สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขออนุญาตมาฝากเพจฝากร้าน ฝากช่อง YouTube กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับเพจบ้านน็อคดาวน์อุดรธานี by คุณนุ้ยค่ะ รับสร้างบ้านน็อคดาวน์นะคะสำหรับวันนี้จะนำเสนอบ้านน็อคดาวน์ราคาเริ่มต้นที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ยังไม่รวมค่าส่งค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ แอดไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ สอง แปด สาม สอง สาม ได้เลยนะคะ ร้านของเราอยู่ที่อำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ ในรูปนี้คือขนาดและราคาเริ่มต้นนะคะ ราคาบ้านยังไม่รวมค่าส่งค่ะ ค่าส่งตามระยะทางนะคะ ใกล้ไกลนะคะ ในคลิปนี้จะเป็นบ้านขนาด สองจุดห้า คูณ สามจุดเจ็ด ไม่มีห้องน้ำนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามจองคิวกันเข้ามาได้เลยค่ะเพจบ้านน็อคดาวน์อุดรธานี by คุณนุ้ยนะคะ ช่องทางติดต่อตามนี้ได้เลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ